บ่าวเตอร์กำลังอ้อยครับ ตีเบ็ดเข้าไปหลอกล่อว่าสิมีปลาสวบเบ็ดเฮาบ่ ปลากระสูดบ่ เอ้อเอ้อพี่น้องอึบอึบสวบอยู่เอ้อเอาละครับพี่น้องเอาบ่าวเตอร์เอาแล้วครับบ่าวเตอร์เอาแล้ว ดึงมาแล้วครับ ดึงข้อมาแล้ว ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว นี่เป็นปลาช่อนครับ น่านเป็นปลาคอครับเป็นปลาคอ มันมันครับมันมันเอาถ่ายติดตามกันดีครับ ตีปลาคอครับพี่น้องผม อุ้ยมีปลาเข้ามาพี่น้องพบครับนี่อ่านไปแล้วครับอุ้ย กินกินอะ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  กินอะได้แล้วครับได้แล้วตัวนึงแล้ว ปลาเตอร์ได้แล้วตัวนึงนี่
นี
่
ชิดว่าเขาน้อย
ใช่ล่ะปลาคอหน่อยใช่ล่ะ นี่ เรียบร้อยครับเหยื่อสีส้ม <laughs> ได้สองตัวแล้วครับหาติดตามติดตามกันอีกครับผม บ่าวเตอกำลังอ้อยครับ ตีเบ็ดเข้าไปหลอกล่อว่าสิมีปลาสวบเบ็ดเฮาบ่ ปลากระสูดบ่ เอ้อเอ้อพี่น้องอึบอึบสวบอยู่เอ้อเอาละครับพี่น้องเอาบ่าวเตอร์เอาแล้วครับบ่าวเตอร์เอาแล้ว ดึงมาแล้วครับดึงข้อมาแล้ว ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว นี่เป็นปลาช่อนครับ น่านเป็นปลาคอครับเป็นปลาคอ มันมันครับมันมันเอาถ่ายติดตามกันดีครับ เปลี่ยนตีประสูตรลองเบิ่งครับเพื่อมีตัว โดนหรอบ่โอ้โดนครับโดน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  เรียบร้อยครับประสูตรครับประสูตร เรียบร้อยครับไหนล่ะ ไหนล่ะนี่มันมันครับมันมัน อุ้ยน้ำกับเขาเรือ มันมันนะครับมันนะครับมันแล้วประสูตรหนึ่งตัว เดี๋ยวเบาไก่สาน้ำเรือกันพี่น้องเรือกับสิลมเพราะเรือบ่ยัก <laughs> นี่ยังตาติดตามกันดีครับ มาเตอว่าเอาอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่ละแม่นบ่ล่ะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยแกะข้อมาแล้วพี่น้องผม นี่ ปลาซ่อนไซส์สวยๆอีกแล้ว อ่าครับ ถ้าติดตามกันดีครับ เอาละครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว มาเถอะเอาแล้วครับ วุดวุด
มันคือสีใส่
ฮะ เอาแล้วครับนั่นพี่น้องผม เสร็จอีกหนึ่งลายครับเอาตกพอดีโอ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้เรือน้ำกับเขาเรือ มาเถอะมาเถอะ <laughs> โอ้ยปลาเต้นออกซะเนาะพี่น้องผู้น้ำเขาบอกได้หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไก่ซะก่อนเห็นครับตัวปลา ปลาเต้นออกซะเนาะ ตักตักตักซะก่อน อันนี้มางุ่มซะก่อน <laughs> อันนี้บ่ได้พี่น้องผม น่ะน่ะโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วพี่น้องเกือบแล้วครับ <laughs> ว่ามึงจะว่าดีที่สิลมเรือกินแขได้ <laughs> เนี่ยครับพี่น้องว่าไก่สาดามเรือซะก่อน เกือบบ่ได้ครับพี่น้องมึงหันเกือบบ่ได้ โดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว โดนนะครับโดนแล้วโดนแล้ว ปลาช่อนครับปลาช่อนอีกแล้วครับหนึ่งแต้มเฮ้ยยกขึ้นมาเข่าถุงพอดีครับ อ้าว
แต่ละแต้ม
สัวสิได้แต่ละแต้มครับพี่น้อง ปลาหลายอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ค่อยกินเผ็ด บ่ค่อยไหลเหยื่อนะครับ ถ้าลุ้นกันไปเรื่อยๆครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันเด้อพี่น้องผม โดนแล้วครับโดนแล้วโอ้ยพี่น้องผม พูดใส่ตุ้มๆอยู่ครับ มาเตอถึงหลักมาแล้วครับนี่ นี่แหละครับช็อตหนึ่งอีกแล้วอีกแล้ว มันๆนะครับมันๆแล้วมือนี้ ปลาคอหน่อยใส่สวยๆครับแต่ว่ากระสวบแห้งครับรุนแรงเหลือเกิน นาน อ้าวตาลุ้นกันดีครับ ของร้อนเกินนะ วึดสวบ วึดตกพูนเงี้ยก็ขาดเพราะเงี้ย โอ้ เหียดแห้งแต่ว่า เรียบร้อยครับพี่น้อง ผงลงลงมาเลยสวบอยู่ไกลๆพุ่นครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม ใส่งามๆครับ ครับถึงว่าใหญ่ปานใดโอ้ ประสูตรครับประสูตรพี่น้องผม
อ๋อโดน
ประสูตรกระโดดครับพี่น้อง
นี่เอาขึ้นเรือเลย
นี่ ประสูตรกระโดดครับพี่น้องไล่ออกมากินเลยครับสุดยอดสุดยอด อ่านกระสูตรครับ เอาอยู่หม่องเดียวกันครับดึงปลาคอมาแล้วประสูตรเพิ่นผัดสนใจเข้ามาเจอเหลี่ยมซะนี่ เสร็จนะครับหนึ่งตัว นาน
โอ้
เรียบร้อย โดนแล้วนี่ ใส่สวยๆอีกแล้วครับผมโอ้ย
บ่มีหลุด
เอ้ยบ่มีหลุดมาดิ
ทะลุ
อ้าว มันมาอีกแล้วครับหนึ่งตัว โอ้ยพี่น้องครับแบตโทรศัพท์ก็สิเบิดแล้วพี่น้องผม ถ่ายทำได้ก็สิ อีกจักบาทสองบาทก็คือสิได้
แบตเบิด
เบิดครับไปบ่ได้แล้วบาทนี้เดี๋ยวเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องผมที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่บ่าวเตอเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาบ่าวเตอมาหาตีเบ็ดปลาคอครับ พาพี่น้องเบิ่งล่องเรือตีเบ็ดปลาคอหน่อย ลำลำเซ่ลำหวยครับเฮ้ยโอ้ยมันบ่สวบพี่น้องมันตื่น มันบ่ตื่นครับมันตื่นมันตื่น ก็ได้แน่อยู่ครับปลาเดี๋ยวจังไดยังสิเอาปลาให้พี่น้องเบิ่งสรุปรายได้กันเนาะครับเนาะ เนี่ยบ่าวเตอตีหล่อมันอีกก่อนตัวบางหันมันด่านมันตื่นครับ เต้นด้องลงกันเลย เอ้าเบ็ดของอยู่บ่
โอ้
ตีมันแก้วสูงๆ เรียบร้อยครับพี่น้องคุณ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ถ้าเบิ้งน้ำเบาเตอร์ครับ มาแล้วครับมาแล้ว ปลาช่อนไซส์สวยๆครับ ครับผมขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจกับเบาเตอร์มาตลอดนะครับ การไทยทำกับแบตสีเบิดแล้วครับความร้อนก็เตือนนะพี่น้องผมมาแดดๆร้อนๆครับช่วง เที่ยงๆมาหาใบ สำหรับคลิปนี้จังไดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับมาเบาเตือเอาไล่ได้มาให้พี่ให้น้องครับเบิ่งกันนะเฮาได้จักตัวมื้อนี้หมานบ่มื้อนี้พอได้อยากได้กินกันบ่ ปลดเบ็ดก่อนว่าซั่นพี่น้องผมอ่าเดี๋ยวจังถ้า ติดตามเบิ่งว่า เบาไก่เบาทีมโอ้ยเบาไก่เบาเตือสิได้ จักตัวเบาเตือกำลังกุมปลดใหญ่อยู่ครับตอนนี้ เป็นลำห้วยครับลำห้วยลำเซ แถวบ้านเบาไก่กำพอมีพอได้อยากได้กินอยู่ครับ ตกเบ็ดปลาคอตกเบ็ดปลากระสูบ เดี๋ยวให้เบาเตือเอาไล่ได้มาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบาเตือกำลังปลดเบ็ดอยู่ เป็นข้อแก่งหัวหาดครับเป็นน้ำ ซีธรรมชาติ อ่ามาเบิ่งไล่ๆกันโว้ ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ นั่น คืออยู่ครับคือแล้วคือแล้ว คือแล้วคือแล้วคือแล้วอุ้ย หลายตัวละเนาะ ใช่ละโอ้มันบ่เห็น มันบ่เห็น
กินแล้ว
โอ้ ปลากระสูดได้จักตัว
สองตัว
ปลาสูดสองสูตร ปลากระสูดสองสูตรปลาคอกะหกเจ็ดตัวครับพี่น้องผม ยกขึ้นตึ้งเออยกขึ้นแบบนี้เออ อ่าได้แน่อยู่หรอกครับพี่น้องเนาะพอได้อยากได้กิน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับสวัสดีครับผม ไปแล้วครับสิอวยออกเมื่อแล้วครับบาทนี่ลบเมื่อทางเก่าพุ่นละพี่น้องพุ่นพายเรือลบขึ้นพุ่น ไว้ๆพุ่นนะครับ นี่บ่าวเตอกำลังเล่น น้ำพี่ตาเล่นบ่พี่น้องน้ำ
ไทกิ๊ก
สวัสดีครับบ่าวเตอร์
สวัสดีครับ